นะคะ
ค่ะแม่เพชรคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยมื้อนี้มาคำนะเจนั่ง
ค่ะโอ้ยยากหลายแม่เพชร
<laughs> เอ
ค่ะ
อยากยากยากโอ้
แม่เพชรคะมื้อนี้ว่าสิมาขอลาวพัฒนาแม่เพชรค่ะแม่เพชรคะ
ค่ะ จ้ามื้อนี้บ่ให้พลาดดอก <laughs>
โอ้ยหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจังได๋มันลอยน้ำก้น
ศูนย์หนึ่งเลขตามมันก็เป็นเลขตามมันบ่ลอยเด้ มันบ่ได้ลอยเด้มื้อนั้นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่น
เออ เฮานี่ลอยบ่ตามเนาะเฮาบ่ตามเออ
เลขตามเฮาเฮาบ่ตามเองเออเพราะว่าคือมื้อนั้นก็ก็สิบ่ตามเพราะว่ามื้อนั้นหกเจ็ดอยู่หมดจันทร์ก็บ่ถูกสุพุธก็บ่ถูกศุกร์ก็บ่ถูกเพราะเลยว่าบ่ตามหามาดอก
โอ้ยเสียดาย อืม อืม
<laughs> เห็นบ่
ออกเสย
ออกเฉย
โอ
อันมื้อนั้น้สี่ห้าจันทร์บ่ถูกพุธบ่ถูกศุกร์ก็ยังมาเข้าสี่ห้าเนาะเออเฮามาตามบามื้อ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 วันจันทร์พุธศุกร์เฮาตามหกเจ็ดเจ็ดมันบ่เข้าก็เลยศูนย์น่ะนะ
จ้า ค่ะ
บาดนี้เลขเลขตามคือหนึ่งศูนย์เห็นบ่
อืม
เลขตามหนึ่งศูนย์มองกล้องอยู่นั่นโอ้
แม่นอยู่
ก็เลยว่าโอ้ยสิตามมันอยู่ซั่นบ่
เสียดายแต่ว่าลุงหมานเขาได้เมื่อคืนนี่
เลขลูกหมานตัวใด
ลุงหมานเขาตรงๆเลยหนึ่งศูนย์
ตัวใด โอ้ที่เพิ่นว่านั่นบ่
เออหนึ่งศูนย์ล่างตรงๆเลยลุงหมาน
หนึ่งศูนย์ล่างเพิ่นให้
ใช่
โอ้
พี่เจ้าเดียวเนี่ย
มีตัวใดแน่ มีมีตัวใดแน่ลูกหมัน
เมื่อคืนนี่ของลุงหมานล่างมีสามศูนย์สามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์
โอ
ล่าง้แล้วอะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวอืม
เออเพิ่นก็ เพิ่นก็จัดถือเนาะเพิ่นจัดถือดีดีเด้
เออแล้วจับถือกอยู่เออ
ลุงหมานจัดถือถือว่าเก่งเด้
น้อยแล้วก็จับถือก
ฟังฟังเบิ่งอยู่นี่ถือถือว่าเก่งเด้
แม่น
นี่นี่นี่ นี่นี่
อืม
นี่ค่ะนี่นี่ นี่เมื่อนั้นนี่
อ
วันนั้นวันืจันทร์เนี่ยเฮารูดศูนย์นี่เด้นี่นี่
ม อืมอืมอืม
รูดศูนย์หนึ่งนี่นี่นี่
อืม
รูดหนึ่งศูนย์เด่นหนึ่งศูนย์นี่
จ้า
มันปัดปัดปัดไปบัดมันไปมันไปออกตัวไหนฮะ วันจันทร์มันออกตัวไหน
วันจันทร์อะไรเนี่ย
ออกเก้าสี่
เก้าสี่บ่
เก้าหนึ่งแปด
โอ้แปดหนึ่งเก้าสี่เออสี่แปดหนึ่งเลขล่างเก้าสี่
สี่แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งเลขล่างเก้าสี่ บาทเฮาก็รูดหนึ่งมันก็ถือกอยู่เออ
อืม
บาทบาทศูนย์บ่มีมันก็มันเป็นเก้าสี่
จ้า
เออคือก็ธรรมดา
เอาเอามื้อนี้ค่ะแม่เพชร
เอาเมื่อนี่ละบาทนี่
เอาเอามื้ออื่นเอามื้ออื่นเอาวันศุกร์
เอาพุ่งพุ่งวันวันวัน
วันพรุ่งนี้เอาวันศุกร์ให้แตกไปเลย
วันศุกร์ เอาสูตรใดสูตรเก่าอยู่บ่
ศูนย์มันออกแล้วแม่เพชร
<laughs>
ศูนย์มันสิออกกันละ
สูตรมันสิออก
เออศูนย์มันสิออก
สูตรใดเนาะสิออก
อืม
อ่ะสูตรเก่า
เอฟ ซี คนเมืองเกินก็ให้มาแต่เช้า
อืม ตัวใดเพิ่นให้ตัวใด
ๆนี่เดี๋ยวเลขเพิ่น
เพิ่นให้ลุงคือลุงหมานบ่ ให้ลุงหมานบ่
เอ่อใกล้กัน
อันนี้เด้อ
ของลุงของลุงมันก็มีมี
มีสิบ
มีหนึ่งสองหนึ่งสองจำบ่ได้เดี๋ยว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของลุงมันใส่เนาะ ของลุงมันเพิ่นเขาก็ส่งมาให้
มาขอสิเขียนขอยก็บ่ทันได้เก่งไว้
จ้า อ่า
จ้ะมาเอาสูตรเก่าไปละเทียบบางเทื่อมันบ่เข้ามือวันนั้นก็เฮาก็เทื่อเข้ามือตรงๆเออค่ะ
จ้า เพชรกำลังสิเขียนให้กับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนากำลังบรรเลง
บำเร่ง <laughs> ตามที่จริงมันถูกอยู่เฮาก็ว่าเลขตามเพิ่มแค่เลขน้อยๆเติมเพิ่มแค่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จ้า เพชรเอานี้มันจังเข้มจ้า
เพิ่มเพิ่มแค่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเท่านั้นเนาะเลขเมื่อวานนี่นี่เลขเมื่อวานนี่ถ้าเฮาเขียนว่าตาม
ค่ะค่ะ อืม
ตามนี่นี่นี่ตามว่าใส่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็แล้วนี่เนาะ
โอ้ เออ
ก็ความว่ามันบ่ออกนั่นก็สิศูนย์
อืม
อืมเอาหรือมันสิออกสิบห้าบ่มื้ออื่นนี่เอาสิบห้าเฮาวงไว้นี่
เอาบ่รู้คือกัน เออ
ก็บ่รู้คือกันมันสิเป็นจังใดกันเป็นตัว
ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิเป็นหยัง
เลขออกอ่าเลขออกศูนย์สี่เก้าเนาะจ้ะศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้าล่างหนึ่งศูนย์
เลขล่างหนึ่งศูนย์มันบ่ได้เกี่ยวกับเลขล่าง
อื
ตั้งนี้เขาก็เอาสูตรเก่าเฮามันก็เอาเก้าตั้ง
ม จ้า
เอาเก้าตั้งก็ได้เก้าเห็นว่าไปซื้อไปซื้อหน่วยเก้าเก้าออกหกหก
อืม
เมื่อนั้นเฮ็ดได้เก้าเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดเฮ็ดได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์มันก็ออกอันนั้นเองก็โอ้มันเฮ็ดได้สิบห้ามันก็มาออกเลขอันนั้นเขาเขาดีดี
อืม อืม อืม
เข้าดีๆมันบานสี่ก็เป็นสามเก้าสามเก้าตัวนี้เป็นศูนย์เก้าศูนย์เก้าบาทตัวนี้เป็นห้าแปดตัวนี้เป็นห้าแปดตัวนี้เป็นห้าแปดสี่แปดอ่าหนึ่งหนึ่งอ่ะจบเมื่อสิเขาให้บ่เมื่อนี่โลดบาทเนี่ย
โอเค เออเขาบ่เขาเฮาบ่รู้จักแล้วเฮาก็ตามสูตรเนาะแม่เพชรเนาะ
โลดเด่นว่าหนึ่งเออเขาว่าเขาก็ตามสูตรเออรูดหนึ่งตามสูตรมัน้เมื่อเมื่อเมื่อนั่นรูดรูดรูดเด่นจะเก้าเด้
อ๋อรูดหนึ่งอีกบ่ โอ อืม
นาก็สิเขียนว่าเก้าร่องหาดีกว่า
อืม
เมื่อนี่ก็เอาสูตรที่มันเคยเข้านี่มา
อืม
เขาเคยเข้ามานี่เข้ามานี่หกงวดแล้วได้รูดตัวเดียวนี่
เออ
ที่เขาว่าเก้าเก้านี่
<coughs>
บาทนี่สี่เก้ามันมันจะเป็นรองเก้านี่
อืม
นี่เท่านี้ล่ะ
หนึ่งรองเก้า
จ้ะหนึ่งรองเก้า
โอ้เขาทั้งสองตัวซะเนาะบัดนี้
เมื่อเมื่อเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่แต่แต่คนมักแข้งที่สุดเก่าบาทมันมันสูตรของมันเขาเคยได้เขาเคยถือสามแปดแปดสามมันมันเป็นหาผมก็เลยบ่ถิ่มบาทก็เลยเอาเป็นร่อง
อืม อื
เออตัวตัวหนักที่สุดคือหาเก้าเก้าหา
ม อืม
มันเป็นสี่เก้าเก้าสี่เออก็เออ
เนาะ เก้าสี่ยังมาออกดีอุบาท
เก้าสี่ก็มาออกโอ้
เก้าสี่สี่เก้าอยู่นี่ลำนี้ลำไรอยู่นี่
ก็จักสิว่าจังใด ถ้าถ้าตามสูตรนี่มันก็เออตัวนี้เก้าตัวนี้ศูนย์กระเด็นตัวนี้แล้วนี่มันจะอยู่หม่องหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งชุดตามนั่นแหละหม่องนี้
อืม เออ
เออเดี๋ยวบาทนี่
เลขแม่เพชรคือ
เลขหนึ่งรองเก้า
คือกับหลายอาจารย์อยู่ศูนย์เก้านี่
ก็ก็ตามก็ตามสูตรของมัน
อืม
เออก็เห็นว่าชุดวินก็บ่เข้า
อืม
ชุดวินชุดวินก็ยังก็ยังเป็นอันมีอยู่สี่กับเก้านี่ก็ก็เออบ่เฮ็ดถามดอกชุดวินพ่อพี่สิเอานี่มามาบ่สองห้าห้าสอง
อืม แล้วแต่
เอากันสองห้าห้าสอง
<coughs> แล้วแต่ค่ะอาจารย์คะ
กันเพราะว่าเลขเลขเลขเอากันเมื่อนั้นคันเฮาเอาศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้
อืม
สองห้าห้าสองอ่ะเพราะว่าสุดจับคู่อ่ะพ่อตามมันก็ออกแล้วก็เลยบ่เอานะเกนั่งเออหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านั่นเนี่ยอ่ะเฮาเฮาตามหนึ่งศูนย์กับเก้าเก้า
อืมอืม เก่าๆอยู่เทิงๆนี่นะโอ้ตัวตัวกันอีกติ
เออ เออบ่โอ้ยเออเก้าเก้าเครื่องกันนี่ละก็เท่านี้ละ
อืม ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวเอาจบหมดเท่านี้ละเกนั่งพ่อจบ
อืม ตัว จ้ะ
มันต้องโมหลายเฮา
อื ม
คันมันสิเป็นของเฮามันลอยมาโลดดอก
เออ
เก้าเก้า
เออเดี๋ยวเอาเอานี่จ้ะ
จ้ะไปติดตั้งเลย
นี่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
คันเอาเมื่อนั่นคันเอาศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ใส่เลขตามกับหวานเลยแหละคันลืมตาม
ค่ะ โอ
อันนี้บ้านนี้มันมาเมื่อวานเฮาตามคือสองห้าห้าสองเอาใส่ไว้
้ ค่ะ
กันไว้ที่มันถือมันบ่ถือกันแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือตัวเลขแนวทางที่แม่เพชรให้มาเนาะค่ะเนาะ เอ่อวันศุกร์ที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่เพชรให้มาเลขบ่หลายเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมีเก้าเก้าห้าแปดสามเก้าสี่แปด
อืม
ศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
อะไรนี่อะไรนี่
แล้ววงกลมศูนย์เก้าพร้อมด้วยค่ะ
ก็นี่ไง
มันคนละงวด
รูด
ไม่เกี่ยวกันนะไม่เอา
รูดหนึ่งด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คนละงวดอันนี้งวดที่แล้ว
บอก
งวดที่แล้วไม่เกี่ยวกัน
รูดหนึ่งรองเก้า
อืม
ตัวกันแม่เพชรว่าสองห้าห้าสอง นะคะ
อันสองห้าห้าสองจะอยู่สูตรศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ปะเทียมันนำก้นมาออก
อื ม เมื่อคามันนุ่มกลแม่เพชรว่าจังสันนะคะ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งมันนี่ละเออเพราะว่ามือว่านนี่ก็ถ้าเพิ่มใส่แค่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เท่ากับหวานแล้วอื้ม
ค่ะ โอ ตัวเลขแนวทาง
บัตรตัวบัตรเอาแต่สิบเอ็ดบาทนี่
ตัวเลขแนวทางตามที่แอดมึงนี่
จ้ะ ค่ะ
เอ่อหนึ่งของแม่เพชรก็ไปซ้ำกับหลายอาจารย์อยู่ศูนย์เก้าก็ไปซ้ำกับหลายอาจารย์อยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ อ่า
ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ลาวพัฒนาเด็ดเด็ดของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ แม่เพชรเพิ่นกับกันกองคักแล้ว
กันกองคักอย่างเด็ดขาดก็แล้วเออ
มื้อคืนนี่เหลือใจอยู่เนาะแม่เพชรเนาะ
เหลือใจอยู่บ่ได้เอาศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์จังใดจังมาออกงวดนี้วันนี้แม่
<laughs> ลืมถ้าเขียนใส่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยแล้วเฮาก็จักสลาใจเฮ็ดหยังเลขตามก็เขียนเลยเขาเจ้าซื้อบ่ซื้อก็สร้างเขียนใส่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็คือจบอืมซื้อห้าบาทสิบบาทแล้วก็แล้วเออบานโตเราเครียดว่า
บอกไปงวดก่อน แม่น อืม
เหมือนตามอยู่หมด <laughs> เอาสูตรก่อนน่ะจันทร์พุธศุกร์บ่เข้าเลยสูตรศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่น
จ้า แต่ว่าเลขหลุดเมื่อคืนนี่เขาอยู่เนาะแม่เพชรเนาะ
ก็เลยบ่เอาดอกว่า รูดเขาอยู่รูดหากับเก่าอืมแต่ว่า
จ้า งวดนี้ก็หลุดหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมหลุดหนึ่งร่องเก่าเนาะ
นุ่งกับเก่าจ้ะ ค่ะนุ่งกับเก่าร่องเก่า
จ้าหนึ่งร่องเก่า
เออแต่ว่าเด่นเมื่อวานเด่นเก่าเด้
ค่ะ คาด ค่ะ
อืมตามสูตรมัน
คาดว่าหนึ่งนี่สิมาเพราะว่าหลายอาจารย์มานำกันหลาย
เออ
หนึ่งนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็เลยเอาเป็นตัวเด่นซ้ำรอบหนึ่ง
จ้า เก้าก็น่าสนแม่เพชร
หนึ่ง เก้าก็น่าสนแล้ว
หลายหลายเจ้าก็มีเก่ามาพร้อมนะคะ
จ้ะ มันก็มาตามสูตรของมัน
เออมาตามสูตรเนาะค่ะเนาะ
อืม สูตรเลขบ่ได้ถามกันดอกซุ่มอาจารย์เลขนั่นนั่น
ค่ะ แมนแมนมันหันมาเอง
บังเอิญมาเข้ากัน
จ้า
อืม
แต่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอไปเลยนะคะ แคปหน้าจอไปเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยตัวเลขแนวทางของแม่เพชรค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
อืม เลขใหญ่อย่าลืมเด้อสี่แปดสามพี่น้องเออ
อ่า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แม่เพชรให้ตัวเลขแนวทางมา
อืม
ขอบพระคุณมากนะคะแม่เพชรค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ